ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานกดปุ่มแพรคุมป้ายเปิดอาคารที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดระยองอย่างเป็นทางการ โดยมีพลตำรวจโทธิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง พันตำรวจโทกิตรัตน์พันเพชรพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้ม
ได้ร่วมรับชมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมได้เลยค่ะ
รองจเรตำรวจแห่งชาติ นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง และพลตำรวจตรีวราเวชชาภินันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง พร้อมกับภาคเอกชนและภาคประชาชนในพื้นที่ร่วมเป็นสักขีพยาน และแสดงความยินดีเป็นจำนวนมาก พลตำรวจตรีวราเวชชาภินันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองกล่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้อนุมัติงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับตำรวจภูธรจังหวัดระยองจำนวน สี่สิบหกล้านแปดแสนบาท เพื่อก่อสร้างอาคารทำการใหม่ทดแทนอาคารเดิมที่มีอายุการใช้งานมานานกว่า สี่สิบ ปี ซึ่งมีความคับแคบชำรุดตามกาลเวลา โดยการก่อสร้างอาคารที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดระยองนี้ได้เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา มีระยะเวลารวม สี่ร้อยสิบสาม วัน ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หน่วยงานและข้าราชการตำรวจผู้ปฏิบัติงาน จึงได้ทำการเปิดอาคารที่ทำการตำรวจภูธรจังหวัดระยองหลังใหม่ดังกล่าวขึ้น